พี่ พี่จ๋า พี่ ไอ้เหี้ย คนไอ้เหี้ยแค่เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวถอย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  สโมสรเก่าละกัน เฮ้ยพี่ ตามเลยตามเลยพี่ ตามเลย ตามเลยพี่ ตามเลย เฮ้ย ใจเต้นชิบหายเลย นั่นพี่เป็นไรอ่ะ เฮ้เฮ้ไอ้เหี้ยเฮ้ไอ้เหี้ยพี่ไอ้ชิบหายพี่ใครวะ พี่ ไอ้เหี้ยพี่ ไอ้ มึงเอากูลงไม่ได้ด้วยตอนนี้เอาแล้วกูมุมเลยกูมุมแล้วโอ้ย เหี้ยอะไรวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย ใครวะ เย็ดแค่ รถกูไม่ปลอดภัยแล้วเนี่ย ใครวะ ให้แกล้งกูเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งแม่งชัดเลยชัดเลยแม่งห้อยตรงเตงห้อยตรงเตง เข้าใจมึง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  มึง กล้องพี่แม่งเลยไอ้สัส ขึ้นไปดูแม่ง ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยผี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 ไม่ใช่คนแล้วทุกคนผมขึ้นไปข้างบนแล้วแม่งไม่เจอใครเมื่อกี้ไอ้เหี้ยแม่งเลยโอ้ยแม่งมาสวนสัตว์เลย ถอยพี่พี่ถอยแล้วพี่ผมออกพี่ทุกคนผมออกนะไอ้เหี้ย เจ็ดไป ไม่มีใครเลย อยู่คนเดียวโดดๆเดียวๆเลย โอ้ย แม่ง โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมดับไฟมัน คนได้ยินปะ ขยับแล้วขยับแล้วผมขยับแล้ว ผมขยับแล้วผมขยับ เชี่ยอะไรวะ เดี๋ยวพลิกกล้อง อุ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยผีหลอกไอ้สัตว์ เฮ้ยเดี๋ยวผมเอ้ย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 เฮ้ยทุกคนเห็นป่ะเฮ้ยเฮ้ย เหี้ยพลิกในพลิกพลิกแล้วพลิกอีกไอ้เหี้ย โอ้ยขอโทษคำหยาบ เฮ้ย ไอ้เหี้ยมือสั่นขับรถไม่ได้เลยตอนนี้